หิมะตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ บ่ายสองครึ่งค่ะ หิมะกำลังตกเลย นี่นะคะ ขอให้ตกเยอะๆหน่อยสิ จะตกท่วมต้นกุหลาบไหม หิมะกำลังตกนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ นานๆจะตกทีที่บ้าน <laughs> ตกไม่ค่อยมี ตื่นเต้นนะคะเนี่ย หิมะตกค่ะ เนี่ย ขาวๆ เนี่ย ขาวๆ หิมะกำลังตกนะคะ กุหลาบไม่เป็นไรนะคะ กุหลาบชอบความหนาวค่ะ ยิ่งตกยิ่งหนาวยิ่งดี เพราะว่า เดี๋ยวเวลาช่วง ช่วงเขาออกดอกนี่เขาจะ ดอกดกนะคะ โอ้ไอพวกที่แตกๆใบมานี่ต้องเด็ดทิ้งนะคะเนี่ย แตกเกิน แดแตกไวเกินไป ช่วงนี้แตกใบไม่ได้นะคะ แตกเดือนมีนาโอเค ต้องเด็ดทิ้งค่ะ หิมะกำลังตกค่ะ อืม อยากให้ตกเยอะๆจัง สวนกุหลาบก็ยังไม่มีอะไรนะคะ มาการเร็ตซื้อมาเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกค่ะ เพราะว่าหนาว ออกมาไม่ไหว หนาวก็เลยยังไม่ได้ปลูก แต่เขาชอบความหนาวค่ะ ไม่เป็นไร ชอบความหนาว ต้นไม้เรียกทรัพย์นี่กำลังงามนะคะ ปีนี้ดอกดกจริงๆเลย เนี่ย แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ เพื่อนๆ มีไว้สักต้นสองต้นก็ดีไว้ในบ้าน นี่ค่ะ ดอกดกจริงๆเลย ปีแรกนะคะเนี่ยที่ดอกดกขนาดนี้ ปีแรก ใกล้จะบานแล้วค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง อืม เริ่มหยุดซะละ ตื่นเต้นเห็นหิมะ รีบออกจากบ้านเลยค่ะ วันนี้หนาวนะคะ หนาวจริงๆ ที่อื่นตกเยอะกว่านี้นะคะ ที่อื่นตกเยอะกว่านี้อีก ที่เนี่ยตกนิดเดียว ตกน้อยๆ กิ่งกุหลาบก็นอนค่ะ ช่วงนี้กุหลาบจำศีลนะคะ ไม่ค่อยกินอาหารหรอกค่ะ น้ำก็ไม่ต้องลด ปุ๋ยก็ไม่ต้องให้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงจำศีล ไอ้ที่ซื้อมานี่ก็ชอบมากเลยค่ะ กิ่งงามทุกต้นเลยนะคะ ถูกใจมากมาย เอเดงโรส หรือว่าเลสเอเดงเนี่ย ช่วงนี้ออกเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ออกเยอะ เมืองไทยบอกหายากมาก ที่นี่หาง่ายค่ะ มีเยอะด้วย ซื้อมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปลูก ซื้อมาใหม่ ดอกดารารัตน์ค่ะ มีนิดหน่อยค่ะ อันนี้หอมนะคะ เนี่ยกำลังบาน หอม ออกดอกช่วงนี้ค่ะ หิมะตกเมื่อกี้ค่ะ ค้างนิดหน่อย อันนี้ดอกเอ่ออะไรนะ ไฮเนเยียน ไฮเนเยียนนะคะ ไม่มีแล้ว <laughs> หายไปแล้ว หิมะหายไปแล้วค่ะ จะเข้าบ้านแล้ว ดอกเริ่มวายไปบ้างแล้วนะคะ ดอกเริ่มวายไปบ้างแล้ว หนาวหนาว ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย ช่วงนี้ก็ฟักไข่ฟักตัวอยู่นะคะ จำศีลอยู่ เนี่ย แดงๆนี่คือปีหน้าเนี่ยแตกก็เป็นดอกแน่นอนนะคะ ตุ่มแดงๆตาแดงๆเนี่ย เนี่ย ตุ่มกุหลาบตากุหลาบ เนี่ย ตุ่มแดงๆแบบนี้ ถือว่ากิ่งแข็งแรงค่ะ ต้นแข็งแรง นี่อาจจะมีโรคบ้างนะ เป็นเชื้อรา เป็นไดแบกนะคะ เนี่ย แต่ก็ไม่ตายหรอก ปล่อยเขา เข้าบ้านแล้วนะคะ หนาวหนาวหนาวจริงๆ หนาวค่ะ หิมะตกนิดหน่อย สายยางระยงระยายไม่ได้เก็บ ทำบาร์บีคิวย่างปูย่างเนื้อก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ เข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ